มาบอกดวงชาววันศุกร์ค่ะ 1-5 มีนาคม 2567 หรือว่า 2024 จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณใน 5 วันนี้นะคะ พยากรณ์ดวงชะตาแบบรวม มิใช่ดวงส่วนตัว อาจจะตรงสำหรับบางคนเท่านั้น 1 มีนาคมชาววันศุกร์ คุณได้ไพ่ราชินีถ้วย งานด้านบริการ การทำมาค้าขาย การช่วยเหลือดูแลผู้อื่น งานบริการทั่วๆไป ทำมาค้าขายธุรกิจต่างๆ รุ่งเรืองนะคะ ชาววันศุกร์วันนี้ ขอให้เป็นอาชีพที่ทำให้คนมีความสุขสบายใจ อิ่มหนำสำราญ หรือว่า รูปรสกลิ่นเสียง ที่จับต้องได้ คุณ มั่นคงแน่นอนค่ะ ในสิ่งที่คุณทำลักษณะนี้ บางคนก็ไปขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณเป็นคนมีเซนส์นะคะ ชาววันศุกร์ ขอพรสิ่งใดแล้ว คุณจะสมหวังค่ะ ถ้าคุณทำตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ วันที่ 2 มีนาคม ชาววันศุกร์คุณได้ไพ่เมจิเชียน ไพ่ผู้วิเศษค่ะ วันนี้มีปัญหาอะไรแก้ไขได้ทุกอย่างนะคะ มีทางออก เพราะว่าคุณน่ะมีพร้อมทุกอย่าง ดังเทวดาเสกเป่า คุณมีความฉลาด มีความรัก มี การเงินที่มั่นคง มีความมั่นใจ มีพรสวรรค์ คุณเป็นคนเก่งมากๆค่ะ ไพ่บอกอย่างนั้นนะคะ วันนี้จะโชคดี มีโชคลาภ มีโอกาสช่องทางทำเงิน ช่องทางร่ำรวย มีโชคดีด้วยค่ะ แบบไม่คาดคิด วันที่ 3 มีนาคม ขออภัยนะคะ 3 มีนาคม ชาววันศุกร์ คุณได้ไพ่10ไม้เท้า คนเก่งค่ะ คุณมีความสามารถ มีความแข็งแกร่ง ในการบริหารจัดการทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง สามารถรวบมา แล้วจัดการทีละอย่างทีละตอน ด้วยความสามารถของคุณ คุณเก่งถึงขั้นเป็นเจ้าของกิจการ เป็นหัวหน้า เป็นเจ้านาย เป็นผู้นำ เรียกว่าคนเก่งเรื่องงานเลยนะคะ แล้วก็ชอบทำงาน มีความขยันขันแข็ง มีความรับผิดชอบสูง ความสำเร็จเป็นของคุณค่ะ ยิ่งเหนื่อยยิ่งได้มากนะคะ คุณเก่งมากๆค่ะ มาถึงวันที่ 4 มีนาคม ชาววันศุกร์คุณได้ไพ่1ถ้วย ความสุขสมหวัง สิ่งใดที่คุณหวังไว้ คุณได้ดั่งหวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวของใหม่ บ้านใหม่ รถใหม่ ของใช้ใหม่ๆวันนี้ ได้ตามที่ตั้งใจเลยค่ะ ด้านความรักคนโสด ได้พบคนถูกใจ ความรักก็ดีไปต่อได้สวยเลยค่ะ ส่วนคนมีคู่ครองเรือน ก็สุขสมหวัง อาจจะซื้อหาของใหม่เข้าบ้านนะคะ แล้วก็ได้สิ่งที่พึงพอใจ คนมีคู่ วันที่ 5 มีนาคม ชาววันศุกร์คุณได้ไพ่10 ดาบ คุณแก้ปัญหาทุกอย่าง ได้ผ่านมาแล้วนะคะ ชีวิตของคุณจุดวิกฤต ความล้มเหลว ปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ คุณผ่านมาหมดแล้วค่ะ แล้วคุณก็แก้ไขได้ทั้งหมด เรียกว่าเป็นคนเก่งในการแก้ไขปัญหา เก่งในการจัดการ ปัญหาใดๆไม่สามารถทำอะไรคุณได้ คุณเอาอยู่ค่ะ 10 ดาบ สูงสุดของปัญหา คุณก็สามารถผ่านไปได้ เก่งมากๆนะคะ ชาววันศุกร์ พลังงานโดยรวมใน 5 วันนี้ แม่หมอนำมาเพื่อเป็นกำลังใจ ในการใช้ชีวิตของเราแต่ละวันนะคะ หมอดูคำทำนายไพ่ยิปซี เราเป็นเพียงแสงสว่างนำทาง เป็นผู้บอกทางเท่านั้น ชีวิตของคุณจะดีจะชั่วจะสุขจะทุกข์จะสำเร็จหรือว่าล้มเหลว คุณเป็นคนเสกขึ้นได้เองค่ะ คุณ ทำได้ด้วยตัวเองนะคะ แม่หมอขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติชมมาได้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับผู้ติดตามใหม่ แม่หมอขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณช่อง YouTube ด้วย สวัสดีค่ะ